สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีการตั้งค่าดีๆนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เราเล่นเกม จี ที เอ Win จี ที เอ V นะครับ ลื่นๆนั่นเอง วิธีการตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนตั้งตามผมได้เลย ให้ทุกคนเข้ามาครับ มาที่ Setting กด จากนั้นมาที่ กราฟิก ตรง Direct นะครับ ให้ทุกคนปรับเป็น สิบ นะครับ จากนั้น Full Screen นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอของเรา ผมแนะนำให้เป็นตัวนี้ครับ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ผมแนะนำตัวนี้นะ แต่ผมใช้ตัวนี้ครับ ขนาดจอของผม ตรงนี้กด off นะครับ off off ตรงนี้เลื่อนออกหมดให้หมดเลยนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายให้หมดเลย ตรงนี้เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเป็น normal นะครับ normal normal นะครับ ให้ทุกคนปรับ normal หมดเลยนะครับ แต่ว่าของผมเป็น high ไง ผมจะตั้งเป็น high นะครับ ให้ทุกคนปรับ normal หมดนะครับ คอมผมมันไหวที่ high นะครับ ก็จะปรับ high เพราะว่ามันเล่นไหวอยู่นะครับ โอเคครับ ก็จะมาด้านล่างอีกครับ ให้ทุกคนปรับตรงนี้เป็น off นะครับ แล้วก็ high อันนี้จะเป็น normal นะครับ แต่ว่าผมปรับ high นะครับ มาตรงนี้ครับ ให้ทุกคนเป็น เอ่อ ตรงนี้ครับ ทุกคนปรับตามผมได้เลย เดี๋ยวผมจะเป็นตัวนี้นะ ให้ทุกคนเป็นตัวนี้นะครับ กด แล้วก็กด enter ออกมาครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วครับ ก็จะทำให้เราเล่นเกมลื่นแล้วนะครับ ดูตอนขับรถนะครับ ถ้าใครยังไม่ลื่นนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ลื่นได้ แต่ว่ามันจะแลกด้วยภาพไม่สวยนะ เพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วครับ น่าจะลื่นแล้ว วิธีนี้ครับคือ วิธีนี้นะครับ คือตรงนี้ครับ Advanced Graphic ครับ ให้ทุกคนกดเข้ามา ตรงนี้ครับมันจะเป็น Off ให้ทุกคนเลือก ตัวนี้ครับ ศูนย์จุดห้าร้อย ครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ ครับ มันจะเป็นความละเอียดนะครับ เป็น frame rate นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ว่ามันจะทำให้ภาพไม่สวยนะครับ ให้คนตั้งเป็น off ก็ได้ครับ ถ้าใครอยากเล่นให้มันลื่นนะครับ ให้ทุกคนปรับตรงนี้ครับ แค่นี้ครับลื่นมากครับ ดูครับภาพ แต่ว่าภาพมันจะไม่สวยนะ เห็นไหมครับ ถ้าทุกคนปรับตรงนี้มันจะลื่นมากครับ ผมจะตั้งให้เป็นเหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับ มันดูความแตกต่างครับ ดูความแตกต่างจากเมื่อกี้ครับ ถ้าใครปรับตรงนั้นครับ มันจะทำให้เล่นลื่นมากครับ แต่มันจะแลกด้วยภาพไม่สวยนั่นเองนะครับ ทริคก็มีง่ายครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าใครชอบครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ